สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้อีกรอบหนึ่ง ได้ของใหม่ๆมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือปลดล็อก iCloud สำหรับ iPhone ที่ iOS สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด นี้ตัวตัวใหม่ๆนะครับ อันนี้เอาเครื่องมือมาให้แบ่งปันกันใช้วิธีการใช้นะครับ จะมีวิดีโอ ที่เขาทำให้ดูหลายๆวิดีโอส่วนมากจะเป็นสายงานของอาหรับนะครับ นี่คือโปรแกรม เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวเครื่องแล้ว เราก็จะทำงานได้นะครับ ตัวนี้จะบายพาสเข้าหน้าปกติเลยนะครับ ผมดูวิดีโอเข้ามาหมดแล้วสำหรับหลายๆท่านที่ทำงานเกี่ยวกับ iPhone ก็จะเข้าใจ แต่ถ้าท่านไหนไม่เข้าใจก็ต้องศึกษากันหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาว่า เราจะทำยังไง จะเหมือนเขาไหม เพราะว่าไม่มีเครื่องที่จะเอามาทำงานนะครับ ถ้ามีเครื่องก็จะทดสอบดู แต่ถ้าอย่าง iOS สิบห้า สิบหก อย่างนี้ง่ายๆแล้วครับ ตัวนี้เขาก็แนะนำมาว่าเป็น iOS สิบเจ็ด ขึ้นมาก็โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้มาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ